สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน จะเกิดอะไรขึ้นกับน้องปลาพี่ปลาหรือคุณมีนในเดือนนี้เดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับผู้ที่ทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีไปเลย จะได้แม่นยำมากๆเลยนะมาเลยค่ะเดือนนี้เป็นเดือนปุตะ ปุตะก็คือความสนุกสนานล่าเริงจิตใจฟูฟ่องแน่นอนแล้วเป็นเดือนที่เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆชีวิตใหม่ ความคิดใหม่เริ่มบรรเจิดเดือนนี้คุณมีนเนี่ยหรือน้องปลาของพิมพ์เนี่ยนะจะต้องมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแน่เลยบางคนได้งานใหม่บางคนก็ได้แนวทางการหารายได้ใหม่ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้คู่ครองใหม่ได้เพื่อนใหม่หรือบางคนได้ชีวิตใหม่เลยนะชีวิตใหม่ในที่นี้คุณเองอาจจะปรับเปลี่ยนตัวเองในเรื่อง mindset ในเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาในเรื่องความคิดวิถีของคุณเปลี่ยนไปแล้วคุณคิดว่าฉันจะอยู่ในงานประจำไม่ได้แล้วฉันจะต้องออกมาทำนู่นนี่นั่นมีความกล้าแกร่งขึ้นมามีความไฟลุกขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองก็เป็นไปได้งั้นเรามาดูกันเลยค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมีนบ้างนะคะเริ่มกันเลยในวันที่2กรกฎาคมค่ะ ดาวศุกร์ค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสหัชชะแล้วเป็นเกษตรคือสหัชชะเป็นเกษตรเนี่ยเพื่อนบ้านดีอ่ะ เพื่อนบ้านดีสังคมดีเพื่อนเราดีหมดเลยนะ connection ดีลูกค้าดีจากที่เงียบๆเหงาๆมานานเนี่ยเริ่มมีการคึกครื้นครื้นเครงเกิดขึ้นแล้วคุณมีนเนี่ยนะพิมก็รู้สึกเลยว่าบางคนก็เป็นคนที่เก็บตัวค่อนข้างเยอะ อาจจะด้วยความรู้สึกทางใจก็จินตนาการขี้เกรงใจด้วยอะไรด้วยหลายสิ่งหลายอย่างเลยแหละแล้วยิ่งมีพระเสาร์มาทับลัคนาเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเก็บตัวมีความเก็บตัวมีความกังวลมีความยึดติดในความคิดอะไรที่อาจจะดูเป็นในลักษณะของความเกรงใจคนอื่นมากไปซะหน่อยอาจจะไม่กล้าพูดไม่กล้าทำไม่กล้าอะไรต่อมีอะไรมากเกินไปจนทำให้ฝืนตัวตนจริงๆแต่ลักษณะนิสัยของน้องปลาจริงๆเนี่ยนะสังเกตไหมว่าปลาเนี่ยเขาจะมีความสุขกับการว่ายน้ำการทำอะไรที่เป็นในลักษณะของธรรมชาติจริงๆลึกๆแล้วคุณปลาเนี่ยนะเขาจะเป็นคนที่เหมือนขี้เล่นสนุกสนานชอบในลักษณะของสุนทรีธรรมชาติซะมากกว่าคือเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีมาดอะไรเท่าไหร่จะเป็นในลักษณะนั้นเพราะนั้นตอนนี้อยากให้คุณกลับไปเป็นอิริยาบถในแบบนั้นในภาพแบบนั้นแล้วมันทำให้คุณมีเสน่ห์มากเลยนะมันทำให้สหัชชะที่เป็นเกษตรของคุณเนี่ยมีรสชาติที่ดีมากเลยอ่ะเพราะว่าเพื่อนอ่ะจะกล้าเข้าใกล้คุณมากขึ้นคนจะเริ่มเข้าหาคุณมากขึ้นในอารมณ์ที่คุณมีความสนุกสนานความเป็นตัวเองของคุณอ่ะมันมีเสน่ห์มากเลยนะแล้วมันมีคุณค่ามากเลยทำให้ตอนนี้เหมือนทุกคนน่ะอยากจะเข้าหาคุณมากขึ้น อยากจะเขาเรียกว่าติดต่อหรือทำอะไรร่วมกับคุณมากขึ้นหรือลูกค้าบางคนอยากจะติดต่องานกับคุณแต่คุณก็ไม่ได้เปิดสายไม่ได้รับไม่ได้อะไรใครอย่างเงี้ยบางทีโอกาสมันพลาดจากตรงนี้นะจากความที่เรารู้สึกว่าเก็บกดแล้วก็กดดันตัวเองเกินไปนี่แหละนะ แล้วอีกขาหนึ่งของดาวศุกร์มาจากเรือนมรณะสหัชชะอย่างที่บอกไงว่าบางทีเราต้องเปิดการสื่อสารให้กับตัวเราบ้างบางทีเราต้องเล่นโซเชียลบ้างอ่ะเราต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นมั่งอ่ะเราต้องมีความแบบเขาเรียกว่าทันสมัยนิยมบ้างเขาเล่นอะไรกันเราก็ไปเขาไลฟ์สดกันเราลองเขานู่นนี่นั่นคุยไปเลยคุณมีคนดูไม่มีไม่เป็นไรพิมพ์ก็เป็นเอางี้แรกๆอะนะเราก็ไม่รู้ว่าทำอะไรยังไงหรอกเราก็หันกล้องผิดกล้องถูกอะนะลองผิดลองถูกไปคุณแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นจากครั้งแรกก็จะมีครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4จนคุณเนี่ยเป็นปรมาจารย์ในเรื่องการไลฟ์สดเลยก็ได้นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะลึกๆคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องการเข้าสังคมอยู่แล้วด้วยนิสัยส่วนตัวพื้นฐานของคุณเนี่ยทำให้คนรักไม่ยากเลยอันนี้เชียร์มากนะ ความเป็นตัวเองต้องกลับมานะคะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่17นะคะดาวพระอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะนี่เลยอริเดินเข้าปุตะเนี่ยเขาเรียกว่าฟังดูแล้วโหอริอีกแล้วอาจารย์อุปสรรคปัญหาเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นมันจะมีอะไรที่ร้ายๆไหมนี่ค่ะคุณดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขาได้ตำแหน่งมหาจักรความยิ่งใหญ่เลยนะแล้วมาอยู่ในเรือนปุตะเนี่ยนะหมายถึงบางทีในเรื่องงานหมายถึงลูกน้องบริวารหมายถึงเรื่องงานใหม่ก็ได้ที่คุณคิดจะทำหมายถึงเรื่องอะไรที่คุณตั้งใจไว้ก็ได้ถ้าคุณเริ่มในช่วงเวลานี้ในช่วงเดือนนี้มันอาจจะมีอริก็คืออุปสรรคเล็กน้อยสิวมากคุณไม่มีอะไรที่ไม่ได้เริ่มต้นจากเขาเรียกว่าอุปสรรคหรอกอะไรที่มันจะปูด้วยเขาเรียกว่ากลีบกุหลาบหมดเลยมันจะมีเหรอทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าอาจจะต้องชิมลางความเจ็บปวดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยจากหนามกระบองเพชรก็ได้ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ก็ได้คือมันจะต้องมีอะไรก่อนไงแล้วมันก็จะดีในบั้นปลายสุดท้ายมันก็จะดีงามคือคุณต้องรู้ไว้เลยว่ามันไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆด้วยความที่พระเสาร์ทับลัคนาคุณเนี่ยนะหนึ่งเลยเนี่ยนะใจคุณเป็นอุปสรรคแล้วจะทำอะไรแต่ละทีเนี่ยมันเริ่มมีอุปสรรคจากทางใจมาก่อนแล้วเล็งมาเนี่ยพิมพ์ต้องพูดอย่างนี้ก่อนเลยว่ามันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันเองเนี่ยจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ฉันจะต้องเป็นอุปสรรคทางใจอุปสรรคทางความคิดอุปสรรคในเรื่องคนอุปสรรคในเรื่องบริวารบางทีทำงานเยอะเหลือเกินจนลูกน้องไม่พอก็เป็นไปได้ หรือทำงานมากมายเลยแล้วเงินลงทุนเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังก็มีความเกิดขึ้นได้หรือทำงานเยอะมากเลยนะแต่จบไม่ลงตัวต้องกลับไปแก้ไขต้องนู่นนี่นั่นตลอดเวลาจนเป็นปัญหาเรื้อรังก็เป็นไปได้คือทุกอย่างอ่ะเป็นไปได้หมดแต่ในเวลานี้ต้องบอกว่ามีตัวช่วยที่มา support ของคุณก็คือดาววินาศที่เป็นเกษตร ดาววินาศที่เป็นเกษตรวินาศคือความเสียหายบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันพลาดพลั้งแล้วเสียหายไปหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่อยากจะเสียก็ได้ในเรือนวินาศเนี่ยนะมันจะบังคับเสียแต่ในเมื่อดาววินาศเป็นเกษตรแล้วเนี่ยมันจะไปอุดไปดับไปทำให้วินาศของคุณเนี่ยเหมือนรอดพ้นพยันอันตรายคุณต้องรู้สิว่าคุณมีพระราหูเป็น backup พระราหูธรรมดาที่ไหนพระราหูเป็น backup ดีขนาดนี้ตอนนี้อยากทำอะไรทำ คิดอะไรไว้ต้องทำให้ได้ทำให้สำเร็จด้วยเพราะในช่วงเวลานี้ทำแล้วอาจจะเจออุปสรรคเล็กน้อยเจอสิวที่เกิดขึ้นเจอบางสิ่งบางอย่างที่มาคัดค้านหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนั้นก็จะนำพาให้ความสำเร็จตามมาในบั้นปลายแต่ถ้าคุณลงมือทำอะไรแล้วคุณไม่เจอเลยทุกอย่างมันดูราบเรียบไปหมดทำไมมันดูดีไปหมดเลยเนี่ยคุณต้องระวังแล้วนะ แต่ถ้าการเริ่มต้นใหม่อะไรของคุณแล้วมันจะเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นอันนั้นน่ะคือการเริ่มต้นแบบมีสติและมีการเรียนรู้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณกำลังทำแล้วมันจะเป็นบททดสอบให้ตัวคุณมีความสำเร็จได้ในไม่ช้านะคะต่อกันเลยค่ะในวันที่19เลยค่ะคุณดาวพุธค่ะคุณเดินเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุแล้ววันที่19เนี่ยนะดาวพระเกตก็เดินตามเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุคู่นี้นะเขาเป็นเพื่อนซีต่างวัยเลยคุณ เพราะว่าพระเกตเนี่ยนะเขาเป็นปรมาจารย์ในเรื่องของอะไรถ้าเราแปลเป็นเดี่ยวๆเลยพระเกตเนี่ยเขาเป็นดาวศักดิ์สิทธิ์เขาเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเป็นดาว hyper เขาเป็นดาวแห่งจินตนาการความคิดอะไรนู่นนี่นั่นส่วนดาวพุธเนี่ยนะเขาเป็นสไตล์ความรวดเร็วการสื่อสารเขาเป็นดาวเพ้อฝันเขาเป็นดาวแห่งจินตนาการต่อยอดที่ทะลุมิติไปอีกพอมาอยู่ร่วมกันเนี่ยเขาอยู่เฉยไม่ได้เขาจะต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นตลอดเวลาพอมาอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยพันธุเนี่ยหมายถึงบ้านครอบครัวกิจการการงานความมั่นคงในชีวิตเหมือนตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณก็ไปอยู่ในบ้านเขาด้วยทำให้คุณรู้สึกว่าวันนี้ฉันน่ะอยากมีความมั่นคงในชีวิตฉันอยากมีบ้านเป็นของตัวเองฉันอยากมีครอบครัวเป็นของตัวเองฉันอยากมีรถมีงานมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคือคุณขอแค่นี้แหละคุณไม่ได้ขออะไรมากกว่านี้แล้วแต่ฉันจะทำให้เป็นอย่างนั้นได้ยังไงหรือบางคนเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วนะก็มีความรู้สึกว่าฉันจะปรับเปลี่ยนกิจการของฉันยังไงให้มันมีความมั่นคงเกิดขึ้นหรือฉันจะแตกแขนงไปยังไงหรือฉันจะเปิดเพิ่มจะทำอะไรเพิ่มทำให้ตัวฉันมีรายได้ที่ดีขึ้นเหมือนตอนนี้คุณขยันในเรื่องความคิดหาความมั่นคงให้ชีวิตมากๆคุณจะไม่ได้ดำเนินชีวิตแบบเดิมอีกแล้วนะเหมือนในเวลานี้คุณจะไปในลักษณะของความเป็นจริงมากขึ้นขยันมากบอกเลยว่าขยันแล้วดีด้วยแต่พอเจออุปสรรคแล้วใจมันฝ่อแต่พิมพ์จะบอกว่าอุปสรรคที่เจอมันจะนำพาไปสู่ความสำเร็จให้คุณท่องไว้ถ้าคุณไม่เจออะไรเลยอันนั้นน่ะเตรียมเลยนะว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่มันจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่อะไรต่อมีอะไรที่คุณเคยผ่านมาคุณต้องพยายามรู้ไว้เลยว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะต้องมีอุปสรรคก่อนพออุปสรรคมันมาปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าอุปสรรคมาปุ๊บความสำเร็จตามมาแน่นอนนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือดาวพระเกตเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเนี่ยคู่นี้นะเขาเป็นคู่แห่งความยิ่งใหญ่แล้วมาอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยบางคนอาจจะมีการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านจะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยจะมีการซื้อการขายการทำอะไร คุณทำได้เลยช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากสำหรับคุณแต่ถ้าคุณยังไม่ได้คิดลงมือทำมีการวางแผนไว้ในช่วงนี้ก็ให้จดแผนการนั้นไว้เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงที่สมองค่อนข้างปลอดโปร่งเพราะว่าดาวพุธเป็นเกษตรในช่วงเวลานี้จินตนาการของคุณหรือความคิดของคุณใช้ได้ผลสิตอนนี้เราคิดไว้ก่อนเราเขียนไว้ก่อนพอเงินเราพร้อมว่าเราค่อยลงมือทำก็ได้เนาะ แล้วอีกขาหนึ่งของดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวปัตตนิพอปัตตนิเข้าพันธุเป็นเกษตรเนี่ยเรื่องคู่ครองเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับความรักความโรแมนติกเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหาเริ่มมีความมั่นคงดาวพุธพักองศาก็ระวังในเรื่องสุขภาพคู่หน่อยช่วงนี้อาจจะคู่อาจจะเจ็บป่วยหรือตัวเราเจ็บป่วยแล้วต้องให้คู่ดูแลดูแลกันไปดูแลกันมาไม่ได้มีปัญหาอะไรช่วงกลางเดือนเนี่ยก็จะมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นการดูแลเอาใจใส่เกี่ยวกับเรื่องคู่เนาะสำหรับคนโสดในช่วงเวลานี้จะมีคนที่อายุมากกว่าเข้ามาหรือคุณเองอาจจะรู้สึกว่าโอ้ฉันน่ะรู้สึกกับคนคนนี้คนคนนึงเหมือนไปแอบชอบเขาหรืออารมณ์ประมาณนี้เพราะว่ามันมีในเรื่องของความรักในเรื่องของการมองการรักกันอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นแต่มันยังไม่ได้สมหวัง 100% ไงเพราะฉะนั้นพิมพ์จะบอกว่าตอนนี้คนที่คุณน่ะชอบเขาหรือเขาชอบคุณเนี่ยมันใจตรงกันนะแต่รอเวลาที่ใช่ก่อนแล้วทุกอย่างจะชัดเจนเองนะคะ มาต่อกันเลยค่ะในวันที่27ค่ะกรกฎาคมค่ะดาวพระอังคารเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตานีนะคะแล้วดาวศุกร์ก็เข้าไปอยู่ในเรือนพันธุด้วยพิมพ์ต้องบอกว่าพอพระอังคารเข้ามาเนี่ยเขามาเล็งกับดาวเสาร์เลยหลายๆคนก็กังวลนะหลายๆคนก็กลัวนะว่าพระอังคารกับพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นคู่แตกหักเขาเป็นคู่แตกแยกเราจะดวงแตกเรื่องคู่ไหมเราจะนู่นนี่นั่นไหมพิมพ์ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าถือเคล็ดไว้ว่าคนมีคู่อยู่กับคู่เนี่ยช่วงเวลาเนี้ยคุณกับคู่อาจจะมีความห่างไกลกันบางคนก็คือคู่ต้องไปทำงานทางไกลไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยในช่วงหลังวันที่27เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยนะคู่ต้องไปทำงานทางไกลหรือเมื่อกี้ที่พิมพ์บอกไงว่าคู่อาจจะเจ็บป่วยหรือตัวเราเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยแล้วก็ทำให้คู่เนี่ยต้องมาดูแลมันจะมีอารมณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นมันไม่ใช่ว่า7กับ3พอมาเนี่ยต้องระวังอะไรต่างๆนานาถ้าจะระวังให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และจิตใจเหมือนตัวคุณเองเป็นพระเสาร์พออารมณ์คุณจะดาวลงแต่คู่เป็นพระอังคารเนี่ยอารมณ์คู่เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ที่ร้อนแล้วก็อารมณ์ที่รู้สึกว่าแรงขึ้นทำให้รู้สึกว่าบางทีในช่วงเวลานี้เราอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรือต่างฝ่ายต่างเจ็บป่วยอย่างนี้ก็เป็นไปได้พยายามคิดในเรื่องดีๆสำหรับคนที่พระเสาร์ทับลัคนาพิมจะบอกว่ามันไม่ได้มีข้อเสียอย่างเดียวนะเพราะพระเสาร์เองเข้ามาจากเรือนลาภะลาภะเข้าไปทับตัวเนี่ยมันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่คุณต้องฮิวใจของคุณขึ้นมาให้ได้ถ้าเมื่อไรที่ใจคุณเข้มแข็งลาภะจะทำงานนั่นคือความโชคดีของตัวคุณขยันแล้วรวยสู้แล้วรวยอันนี้คือความโชคดีหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองจะต้องรู้ไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นมันมีทั้งสิ่งดีแล้วก็สิ่งไม่ดีสำหรับคนโสดเมื่อกี้บอกไงว่าบางทีคนที่เราชอบเขาหรือคนที่เขาชอบเราเนี่ยใจตรงกันนะแต่มันยังไม่ใช่เวลาสำหรับการเปิดตัวเพราะว่าพอ7มาเล็ง3เนี่ยมันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่เหมาะสม บางทีเราเองอาจจะต้องปกปิดตรงนี้หรือพยายามแบบเขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงหรือไปในเรื่องอื่นก่อนในเรื่องความรักดูมันจะเนิบเนิบน้ำหน้าไปก่อนไม่ได้มีอะไรหวือหวานะคะสำหรับเรื่องการเงินการทองนี่ก็คือนี่เลยพระอังคารที่เล็งมาพิมถึงบอกไงว่าดาวเนี่ยนะจะบ่งบอกได้ทั้งด้านดีและด้านเสียไม่ได้มีอะไรที่ดีอย่างเดียวไม่ได้มีอะไรที่เสียอย่างเดียวเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าคุณก้าวผ่านในเรื่องของความกดดันความคิดมากของตัวคุณเองได้พระเสาร์เนี่ยจะเป็นดาวแห่งความโชคดีของคุณเลยนะในขณะเดียวกันพระอังคารเนี่ยเป็นดาวร้อนรนใช่ไหมเป็นดาวนักรบเป็นดาวนักต่อสู้ถ้าคุณน่ะเขาเรียกว่าสดับในเรื่องความร้อนรนของคู่คุณได้หรือสดับในเรื่องปัญหาที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความเจ็บป่วยของคู่และตัวคุณได้คุณเองเนี่ยจะได้การเงินที่เล็งลัคนาส่งเสริมมาเพิ่มทำให้เรื่องเงินเรื่องทองของคุณเนี่ยมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 27 กรกฎาคมเป็นต้นไป อันนี้พิมพ์ต้องบอกว่าบางทีดวงดาวมาเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนไปในแต่ละเรื่องก่อนแล้วพอเรื่องนึงจบไปเนี่ยมันก็จะมีรีไวท์กลับเข้ามาอีกเรื่องนึงทำให้คุณรู้สึกว่ามันก็มีทั้งดีและเสียนะมันไม่ได้เสียอย่างเดียวมันไม่ได้ดีอย่างเดียวถ้าคุณทำความเข้าใจตรงนี้ได้นะการดำเนินชีวิตของคุณจะง่ายมากแต่ถ้าคุณคิดถึงเรื่องเสียอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้จิตใจที่มันเหมือนเบิกบานแล้วฟูฟ่องเนี่ยห่อเหี่ยวแล้วเหลือ2นิ้วหรือไม่ก็นิ้วครึ่งขึ้นมาเลยนะมันจะทำให้ยากสำหรับการดำเนินชีวิตต่อไปสำหรับวันนี้พิมพ์ต้องขอบคุณคุณมีนน้องปลาที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมามากมายยังไงวันนี้ก็ต้องขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเรียกเพื่อนๆมาช่วยกันแชร์เลยก็ได้นะ Subscribe กันเยอะๆนะเป็นกำลังใจให้พิมพ์และสถานีโหราศาสตร์ด้วยนะคะอยู่รักกันไปนานๆติดตามและตามติดกันไปนานๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ